สวัสดีค่ะ อาจารย์ทันมโนธรรมนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงไพ่ยิปซีฟรีกันนะคะสำหรับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่วงของวันตรุษจีนค่ะ มาดูเรื่องการเงิน การงานความรักและก็ภาพรวมกันนะคะ ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรนะคะ ดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้ของคุณนะคะ การเงินของคุณค่ะ ถือว่าคุณยังไปได้นะคะ การเฉลิมฉลองค่ะ สิ่งดีๆนะคะ เพื่อนฝูงที่ดีค่ะ จะทำให้การเงินของคุณนะคะ ไปต่อได้ดีค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ การงานของคนที่เกิดอาทิตย์นะคะ งานของคุณยังไปได้ดีค่ะ งานของคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ขอให้คุณตั้งใจทำนะคะ ในสิ่งที่ทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในงานนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วยกันเก็บหอมรอมริบค่ะ ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ในเรื่องของภาพรวมค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือมองไปข้างหน้านะคะ เพื่ออนาคตค่ะ เพื่อสิ่งดีๆค่ะ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะทำรอคุณอยู่ด้วยความมั่นคงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้เดือนแห่งความรักนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พบเจอสิ่งดีๆ รักแท้ เป็นความรักที่สมหวังตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในเรื่องของการเงินการงาน หรือความรักในเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ ซินเจียอยู่อีซินเนียหัวช่าย รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะโพลิตินนะคะ ที่สนับสนุนให้เราได้มีการดูดวงฟรีให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าสำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ กับอาจารย์ทันมโนธรรม ติดต่อได้เลยนะคะ ข้อมูลอยู่ข้างใต้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ แล้วพบกันกับวันอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ